สวัสดีครับ สวัสดีพี่หนึ่ง VIP ครับ <laughs> โอ้ไม่ได้เจอนานเลยครับ โอ้โห ได้เจอกันแล้วครับ นี่ครับ โอ้โห <laughs> นี่ครับ วันนี้พามาชมรถหล่อพี่หนึ่งครับ พี่หนึ่ง สายด่วน VIP ครับ โอ้รถหล่อมากเลยครับ นี่ เผื่อจะได้เจอกันครับนี่เผื่อจะได้มีโอกาสเจอกันครับ โอ้โห
ได้พี่ล็อก ไม่เป็นไร
ได้ครับพี่หนึ่งโอ้นี่ครับ นี่พามาชม อ๋อพี่หนึ่งมาคนเดียวเหรอครับ
มาคนเดียว
โอ้ <laughs> นึกว่ามากับพี่แอน
พี่แอนอยู่ที่ห้อง
โอ้
พี่ทำห้องใหม่อยู่ที่แหลม
อ๋อจะไปอยู่แหลมทีนี้โอ้จะไปตั้งหลักที่นู่น
ใช่ทำห้องใหม่
<laughs> นี่ครับเดี๋ยวพาชมหน่อยนะพี่ นี่โอ้โห สายด่วน VIP ครับ นี่ภายในแต่ง VIP นะครับ โอ้โห สุดยอดมากครับรถพี่หนึ่งนี่ มีแอร์บ้านด้วยนะครับ โอ้โห ดูภายในโอ้โหมีปลั๊กเสียบแอร์ด้วยนะครับ โอ้โหโคตรหรูเลยครับภายใน สุดจัดนี่ VIP ของแท้นะครับ หุ้ม VIP นี่สวยมาก โอ้เครื่องเสียงนี่ก็หึมมากเลยนะครับโอ้โหดู สุดจัดจริงๆนี่สายด่วน VIP นะครับโอ้โหดูด้านบน สุดจัดมาก โอ้โห นี่ครับสอแท่นทองนะครับนี่ รถหล่อมาก
ไปข้ามไปดิ
นี่ครับเดี๋ยวพาชมด้านนอกก่อนครับ นี่รถพี่หนึ่งก็ประมาณนี้ครับ แต่งกระจงนาซาก็นักรบชายแดนแม่สอดนี่ สวยมากนะครับนี่ โอ้นาซาเงาๆเลยนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกาบข้างนี่ ล้อก็ล้อแต่งนะครับนี่ ใส่ครอบล้อ นี่สวยมาก โอ้ดูไฟ นี่วิ่งตลอดเลย โอ้สวยมากนะครับนี่ก็มีเม็ดทับทิมนี่ติด นี่ด้านบนก็จะมีแอร์นะครับ แอร์ตู้แอร์ไว้ด้านบน ก็วางท่อต่างๆนี่แต่ นี่ ติดแพงไหมพี่นี่
14,000เลย
อ๋ออันนี้คือไม่ได้เจาะใช่ไหมหรือว่าเจาะเลยเจาะ
มันจะเจาะอยู่มุมนู้น
โอ้เจาะ
มุมด้านล่างลำโพงอ่ะ
โอ
เจาะแค่ท่อแอร์แบบรูเล็กๆเอง
้
รูไม่ใหญ่เพราะว่าเอาท่อแอร์แล้วก็วนขึ้นไปอยู่บนหมวก
โอ้แล้วครับโอ้โหสวยมากโอ้โห
โคตรหนักเลยหัวเก๋งรถ
<laughs> แล้วครับ <laughs> ได้น้ำหนักไหมนี่ <laughs> โอ้ได้อยู่
ได้ครับแต่ว่าคือมันจะหนักกว่ารถเดิมๆ
อืม
ประมาณนึงอ่ะ
อืม
เวลาเราจะยกหัวเนี่ยแบบต้องใช้มือช่วยดันในตัวมอเตอร์
โอ้มันไม่ไหว
มันดังเสียงมันดังแบบ มันจะไม่ไหว
<laughs> โอ้หนักทั้งเครื่องเสียงเครื่องอะไรเนาะ
หนักตู้หนักดอก
ตู้โอ้โห
ไหนจะแอร์นี่มีคอมอยู่ด้านบนหลังคา
โอ้คอมด้านบนอีกคอมแอร์ด้วย
โคตรหนักอะหัวเก๋งอันนี้
พี่หนึ่งก็นอนข้างบนหรือนอนข้างล่าง
นอนข้างล่างก็ได้
โอ
สมม้ติว่าถ้าเราเอาพวกชุดเครื่องนอนเนี่ยเรามาไว้มุมนี้เต็มเลย
อืม
แล้วพี่ก็จะนอนได้แต่บางทีพี่ก็นอนข้างบนก็ยังนอนได้อยู่นะ
อืม แต่นอนได้อยู่เนาะ
แต่ว่ามันจะติดแอร์หน่อยแต่ว่าเนี่ยพี่มีแผนจะเอาตู้นี้ออกอยู่
จะบังแอร์ โอ้ มันก็จะนอนสบาย
เอาตู้นี้ออกปุ๊บแล้วเรามาเอาดอกซับมาใส่
อ๋อด้านล่าง
ของซ้ายทีนี้มันก็จะได้เรียบ
โอ้โห
มันก็จะสบาย
นี่ครับ อันนี้คือเราเสียบไฟได้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
อ๋อ
เสียบไฟบ้านได้เลย
ถ้าเข้าโรงนี้ก็ใส่เสียบไฟได้เลย
ลากปลั๊กเสียบไฟก็เหมือน
อืม
แอร์ในบ้านเลยเนี่ยปรับอุณหภูมิอะไรได้เลย
มันแอร์ในบ้านธรรมดาละ อ๋อนี่ครับ
คือมีรีโมทเหมือนแอร์บ้านทุกอย่าง
อืม
แต่มันเงียบด้วยไม่เหมือน
เหรอครับ
แอร์อะไรนะแอร์เคลื่อนที่
อืม อันนั้นมันจะรกหน่อยใช่ไหมแคบ
ล็อกแล้วก็เราต้องลงกระจกเพราะน่ะตรงที่น้องนั่งอ่ะเคยวางแอร์เคลื่อนที่
อืม อ๋อ วางตรงนี้ แล้วก็ต่อท่อออกข้างนอก
ใช่แล้วเวลานอนน้องจะนอนลำบากทีเนี้ย
อืม อืม
มันแคบ
ไม่แคบวันนี้ก็ได้เจอพี่หนึ่งแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนาน
ไม่ได้เจออะไรเม้นกันอยู่
<laughs> รอบก่อนก็พลาดไม่ได้เจอเจอแต่แม่มะลิที่รอบก่อนมา
ใช่ ใช่แม่มารีมาแทนพี่ไงรอบนั้นอ่ะจริงๆรอบนั้นอาจจะเป็นพี่นี่แหละมาแต่บังเอิญพี่ตู้บอกเรียกคิวก็ให้แม่มารีมา
อืม อืม อ๋อ อ๋อ นี่คือผลไม้ตู้เย็นก็เริ่มซาแล้วใช่ไหมพี่ ก็เลยมาลิงตัวแห้ง
มันไม่ถึงกับซาหรอกแต่เพียงว่าเหมือนกับว่าบางสวนมันยังไม่ตัดมันยังไม่ได้ราคามากกว่า
โอ้ มันรอราคาอยู่ค่อยตัด
ใช่ครับทีนี้บวกกับว่ารถแต่ละเจ้ารถมันเยอะ
อืม
รถมันเยอะปุ๊บพอเราได้วิ่งจบไปเที่ยวนึงเนี่ยมันก็ต้องรอคิวกัน 4-5 วัน
โอ้ รถเยอะรอคิวอีก นอนเป็นวันเป็นเดือน
รอ
<laughs> เป็นอาทิตย์
4-5 วัน 5-6 วันอย่างเงี้ยเราก็ออกมาวิ่งงานแบบนี้ก่อนดีกว่า
อืม อืม ดีกว่า
เราจอดรออยู่ไง
ดีกว่าเราไปรอนอนรอนอนกิน <laughs> อืม
ใช่ครับจอดรอในทรมานก็พอดีถึงคิวเข้าแผง
อืม
แฮปปี้
จังหวะก็พอดี
ใช่
อืม
เพราะรอบที่พี่ลงไปภูเก็ต2เที่ยวพอดีเลยลงไปภูเก็ตตึ้งกลับมาปึ้งเขาเรียกเข้าแผงเลย
โอ้ อืม
อย่างนั้นแหละ
ก็ไปใต้พอดีก็อยู่ใต้พอดี
เรา ก็ไม่คิวด้วย ใช่ครับ
อืม อืม อ๋อ วันนี้พี่หนึ่งก็เดินทางคนเดียวนะครับ นี่
ใช่เปลี่ยนไม่มา
<laughs> นี่ครับ
พี่ยังจัดห้องอยู่แหลม
โอ้ นี่ครับ รถพี่หนึ่งก็ VIP สวยมาก
ทำมา4 ปีนี้แล้วแหละ
อืม
มันก็มีชำรุดบ้าง แต่ก็ยังถือว่ายังโอเคอยู่แต่ก็ยังติดหมดอยู่
ยังโอเคยังติดทุกดวงอยู่
ก็เหมือนสมัยก่อนพี่ทำเครื่องเสียงรถเล็กนะ
อืม
มันได้ไม่ถึง2 ปีไม่ถึงปีมั้ง
อืม
มันหลุดหมดเนี่ย งานทรงงานซาวมันหลุดหมดไฟก็ไม่ติด
อืม อันนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะ
ใช่อันนี้คือมันยังอยู่ครบ
ครับ
มันยังอยู่ครบมันยังโอเค
นี่รถบรรทุกมันกระทงกระแทกก็ยังอยู่
ใช่
ยังทนอยู่
ใช่ใช่
อืม นี่ครับ มีแอร์ก็สบายอย่างนี้ครับ นี่รถบรรทุกติดแอร์
ใช่
แอร์บ้านนะครับนี่
ทำให้มันไม่เปลืองน้ำมันด้วยไม่รบกวนคนข้างๆด้วย
ไฮเออร์ อืม save เราด้วยนะ
สมมติเนี่ยเราติดตัวเนี้ย14,000เรานับไปเลยสมมติว่า
อืม
พี่ไม่ถึงปีก็คืนทุนแล้ว14,000
อืม
เพราะถ้าเราสตาร์ทเครื่องนอนอย่างเงี้ย
อืม
ต่อหนึ่งคืนนี่คิดไปเลยอย่างน้อย500หรือ 1,000มีแน่
อืม ใช่ครับ
นั่นแหละ
ปั่นเครื่องนอน <laughs> อืม
500 800ต่อคืนน้ำมันที่หมดไปอ่ะ
ใช่
แล้วเราก็นับไปเลยว่ากี่คืนครบ14,000ก็คืนทุนแล้ว
อืมนี่คือตัวเดียวจบเลย
เห็นไหม จบประหยัดเครื่องรถด้วยประหยัดน้ำมันด้วย
อืม ไม่ถ้าสมมุติเรายกเครื่องปั่นไฟออกไงพี่ เราก็เสียบได้เลยไหม
ถ้ายกเครื่องปั่นไฟออกเราก็เสียบไฟบ้านปกติ
อืม เสียบเข้าแอร์ปกติเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเหมือนว่าเราไปอยู่ในที่ไม่มีปลั๊กไฟอย่างเงี้ย เราก็ปั่นเครื่องปั่นไฟ ไม่ต้องปั่นเครื่องนี้ เราก็เสียบจากตู้ปั่นไฟเอา
เครื่องปั่นก็เงียบด้วย
ของพี่ดังอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อดังแล้วครับ <laughs> อ๋อ
พี่ก็ไม่ค่อยได้เสียบหรอก มันดังแต่สมมติว่าจังหวะที่ว่าเหมือนเราวิ่งมาปั่นผลไม้มาอย่างเงี้ย เราเหนื่อยใช่ไหม เครื่องปั่น ยังไงเราก็ดับไม่ได้
ใช่ครับ
ยังไงก็ต้องปั่นตู้ด้วยใช่ไหมเราก็ดับเครื่องตัวนี้ตึ้งแล้วก็ไปเสียบ เพราะว่าเครื่องเจนพี่เสียบไฟได้ ก็ใช้แอร์ตัวนี้ได้
เราก็ต้องปั่นตลอดอยู่แล้ว
สมมติเวลาเราพักกลางทางอ่ะ
เราก็พักเครื่องรถด้วย
เพราะว่า ใช่พักเครื่องรถแล้วก็ตู้ผลไม้ยังไงเราก็ดับของเขาไม่ได้ไง
ใช่
เราก็เสียบแอร์นอนระหว่างทางได้สมมติ
มันต้องเลี้ยงอุณหภูมิตลอด
ใช่ ยิ่งทุเรียนไม่ได้เลยอันตราย
นี่ครับ นี่ครับตอนนี้ก็ได้เจอพี่หนึ่งแล้วครับ <laughs> นี่ครับรถพี่แกก็สวยมากนะครับโอ้โหตัวตึงสายใต้นะครับนี่เดี๋ยวเราจะไปตลอนกันที่ไหนก็ถ่ายรถหล่อกันที่ไหนก็นี่ครับฝากติดตามด้วย
ครับผมฝากติดตามหนึ่ง
พี่หนึ่ง
VIP ด้วยครับผม
นี่พี่หนึ่ง VIP นะครับเจอรถหล่อที่ไหนก็ทักทายได้
ทักทายได้ครับผม
รถพี่แกมีแต่คันหล่อๆครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณทุกคนด้วยครับบ๊ายบาย
ครับผมบ๊ายบาย
ไปครับที่หนึ่ง <laughs> ไว้เจอกันใหม่ครับ ไปครับพี่หนึ่งก็จะเดินทางต่อไปที่ นครพนมนะครับ รถหล่อมาก เดินทางปลอดภัยครับผมไว้เจอกันใหม่ครับ โอ้45ซะด้วยครับ